วันนี้เรามาอัปเดตศิลปินที่เรียกว่าฮอตสุดๆในตอนนี้
ทำอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
ก็ช่วยกันทำครับพี่กับเพื่อนๆใช่วันนี้เป็น
วันนี้เขาถ่าย MV แล้วนี่นะซิงเกิลแรก
โอ้ ก็ดีใจกับน้องด้วยนะครับแล้วเราก็มีคลิปพี่บรรยากาศการถ่าย
ครับ
MV ที่บางแสน
ยังไม่ได้บอกเลยน้องสลัน ยังไม่ได้บอกเลยว่าใคร
ใช่ ใช่น้องสลันนั่นเอง SARAN ANNING นะครับผมตอนนี้อยู่บางแสน
<laughs> ครับก็มาถ่าย MV ตัวแรกเลยฮะ
ตัวแรกในชีวิตเขาเลยแล้วก็เรียกว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ
อ๋อ
summer ของเด็กนักเรียนคนหนึ่ง
Summer
ฤดูร้อนของเด็กนักเรียนตอนฤดูร้อนพี่ไปไหน
เด็กแรงผมก็ไปเที่ยวแถวมาลดีฟอะไรพวกเนี้ย
อุ้ยรวยจังวะ
เชื่อปะล่ะ
อยู่กันมาตั้งนานวันนี้รวยจังวะเฮ้ย
เข้ากับหน้าไหมล่ะ ไม่ใช่เราจริงๆขึ้นไปทางเหนืออยู่บ้านที่เชียงใหม่ไปเผาป่าอะไรเงี้ย
อันนี้ค่อย
เก็บเห็ดถอบ
เก็บ โอ้อร่อยนะ
โอ้ยแพงด้วย
อย่างนั้นไปชมคลิปอัปเดตผลงานเขาหน่อยครับผม
เธอมองแต่เหมือนว่าเธอไม่เคยเห็น เธอฟังแต่เหมือนว่าเธอไม่เคยได้ยิน จะพอจะรัก
ดีขึ้นยัง ฮะดีขึ้นยังดีขึ้นดีขึ้น
มีลาย มีลายปะ ประมาณนี้ปะคะ
ผมถ่าย 4 3 2 action
สวัสดีครับ ผม SARAN ANNING ครับ วันนี้ผมมาถ่ายมิวสิกวิดีโอหนังสั้นของเพลงแรกของผมครับ ชื่อเพลงว่ามองแต่ไม่เห็น ฟังแต่ไม่ได้ยิน ก็ยกกองกันมาที่ชลบุรีนะครับ ส่วนเรื่องราวใน MV มันจะเป็นยังไง ก็ติดตามกันได้ที่รายการ Live@G วันที่ 27 มีนาคมนี้ครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห แม่
ชอบทำไม เขาแต่งตัวง่ายจัง
สบายๆพี่คืออยากจริงๆแล้วผมว่าเจตนาของพี่อั๋นที่เป็นผู้กำกับเนี่ยเขาก็คงอยากให้รู้สึกว่ามันเป็นเสื้อผ้าที่
นั่นน่ะสิกำลังจะทักเลย ครับ
ใครก็แต่งได้
เสื้อยืดอะไรอย่าง งี้นะ
real life อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เรื่องของMV เนี่ยยังไงก็ต้องรอติดตามแต่ผมบอกได้เลยว่าตอนหลังหักมุม
หักมุม
ผมรู้พล็อตหนังทั้งหมดแล้ว
เล่าเลย
มันจะเป็นหนังสั้น
อืม
ลักษณะเนี่ยจะเป็นหนังสั้นที่
คือหนังไม่ยาว
ใช่ครับ
อืม
ประมาณ3 นาที
สั้นไปไหม หนังสั้นมาก
เป็นหนังสั้นยังไงก็รอติดตามครับคุณผู้ชมแล้วก็แฟนๆของศรัญด้วยนะครับ
ฮะ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี